โอ้โห ทั้งสับแต่ ทั้งท่อดังท่อลั่น เปิดหัวได้สวยครับ เสียนุ กลับมาชมกันต่อนะครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน กับทีมงานสายมันสาเกตนคร ซึ่งนามนี้ ผมเป็นคนตั้งให้ครับ เฉพาะที่บ่อดินแห่งนี้ บ้านโคกล่ามตำบลโคกล่ามจตุรพัฒน์พิมาน101นะครับบี้ตูดไปติดๆครับเดก้า ส่วนเมก้าสีเขียวนั้นไปก่อนแล้ว เหลืออยู่ในบ่ออีก1 2 3 4 5คันนี้ นี่คือปากบ่อเที่ยวแรกครับ หลังจากที่พวกเราวิ่งล่องมาพอสมควรนะครับวิ่งล่องนี่ก็คือระยะทาง1 กิโลที่บ่อแห่งนี้ครับ ดินเทที่สาธารณะอย่างเดียว นี่คือเที่ยวแรกของการเทปากบ่อครับ ในเบื้องต้นคลิปที่แล้ว เราได้ชมกันไปแล้ว รวมถึงการต่อรองราคานะครับเที่ยว50 บาทครับ วิ่งเทใกล้ๆปากบ่อจุดที่เทนั้นก็จะมีรถไถครับ standby รอ1คันครับเสียแนนครับฮีโน่เมก้าสีเขียวจัดจ้านย่านปทุมรัฐไอ้หนุ่มหน้ามนคนอำเภอปทุมรัฐครับไปแล้วครับคันที่4 5 6 7นะครับแล้วก็8คันนี้ไม่เสียเวลาตามไปเลยเมก้าสีขาวตอนเดียวครับปล่อยตัวออกไปสะดวกสบายครับทางวิ่ง เสียโก้ เสียโก้เสียบอล เสียบอลนี่ฟูโซเสียโก้นี่แมงก้า ส่วนตี๋เล็กนี่195ล็อกกี้ตัวแรงครับ FC บอกโอ้ยมันแรงตรงไหน เห็นติดทุกวัน ใช่ครับติดทุกวันจริงด้วย ช่วงนี้โชว์ไม่ค่อยขึ้นเลย <laughs> อ้าวคันหลังบอก เสียโก้บอกโอ้คันหลังเหลือเกินเกาหลังให้หน่อยลูกพี่ ไปดูคนคันหลังหน่อย โอ้ดินแทบไม่มีเลย ดินแทบไม่มีเลยครับ มีแต่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหลายคนบอกเอ๊ะไม่กล้าเลยไม่มีแต่หรือไง มีเหมือนกันครับ โฮมัตสุ ไต่ ขึ้นไปเตรียมตัวตัก ฝั่งนี้ก็จ้วงใหญ่เลยครับ เจ้าแมวยักษ์แคท320 GC จัดหนักจัดเต็มใส่ดินเท่าเดิม คลิปที่แล้วเราจะเห็นว่าใส่ดินเท่าเดิมนะราคานี้ นะครับจะเห็นการต่อราคาแบบ กันเองมาก นะครับเหมือนไปซื้อผักที่ตลาดเลยขอแถมหน่อยนะครับอะไรอย่างนี้ ไปแล้วครับ ลั่นแล้วลั่นแล้ว โอ้โห ดังดีเหลือเกิน คิวแรกมาแล้ว นี่คิวแรก นี่คิวสอง มาไวเหลือเกิน ไอคิวสุดท้ายยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ ไวมาก ปล่อยตัว ไปแล้วเมกา ฝั่งโน้นก็จะเป็นเสียนุ นะครับ โอ้ร้อนแล้วร้อนแล้ว ข้างนอกร้อนแล้ว ได้เวลาเจ้ายอดอัศวินโชว์บ้างแล้ว จัดไป โอนเอ็นโอนเอ็น ทางวิ่งนี่ก็โหดร้ายเหลือเกินครับ จะติดแลไม่ติดแล ลุ้นทุกวินาทีเลยรอดไม่รอด เสียนุมีตูดมาที่ติดเสียนุ ไล่ตูดมาแล้วนี่รถเปล่ามาฝั่งนี้ครับรถเปล่า รถเปล่าก็จะ ใช้ทางเบี่ยงด้านล่างนะครับนี่ที่เสียแนนมา รถหนักวิ่งขึ้นข้างบน เอาละครับขออนุญาตจวดต่อละแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ